การนิเทศติดตามความพร้อมเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวัดหัวคุ้ง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดหัวคุ้ง นางสาวสุนิสา สำริด ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหัวคุ้ง นางสาวรัชนี ตรีรส นางสาวศรีอรุณ ดอกม่วง นางสาวภัสรา หมีเขียว นางเบญจมาศ กองสุดใจ นางสาวน้องหญิง กองเมือง และนายรุ่งโรจน์ เล็กพิมาย ข้อมูลนักเรียนโรงเรียนวัดหัวคุ้ง จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยหก คน การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนวัดหัวคุ้งจัดการเรียนการสอนในแบบออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านการบริหารจัดการ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ด้านการบริหารจัดการวิชาการ ทางโรงเรียนได้ทำข้อมูลผู้ได้รับวัคซีนทั้งผู้อำนวยการ ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนที่มีอายุครบ สิบสอง ปี ที่สามารถได้รับวัคซีนได้ อีกทั้งยังมีการรวบรวมข้อมูลผู้ปกครองที่ได้รับวัคซีน สอง ทางโรงเรียนได้มีการประชุมผู้ปกครอง การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อวางแผนการเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียน สาม ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการวางแผนและการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม สี่ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมีการนิเทศและติดตามการจัดการเรียนการสอนของครู ด้านการบริหารจัดการอาคารสถานที่ หนึ่ง โรงเรียนวัดหัวคุ้งได้มีการจัดตั้งจุดคัดกรองหน้าโรงเรียน สอง ได้มีการจัดทำจุดเว้นระยะห่างภายในโรงเรียน สาม ภายในชั้นเรียนได้มีการจัดโต๊ะนักเรียนโดยเว้นระยะห่างอย่างเหมาะสม สี่ ทางโรงเรียนได้จัดทำฉากกั้นและการเว้นระยะห่างสำหรับจุดรับประทานอาหาร การดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง ด้านนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ สอง การปฏิบัติตามข้อกำหนดมาตรการหลัก D Distancing เว้นระยะห่าง M Mask Wearing สวมหน้ากาก H Hand Washing ล้างมือ T Testing คัดกรองวัดไข้ R Reducing ลดการแออัด C Cleaning ทำความสะอาด สาม การปฏิบัติตามข้อกำหนดมาตรการเสริม S Self Care ดูแลตนเอง S Spoon ใช้ช้อนกลางส่วนตัว E Eating กินอาหารปรุงสุกใหม่ T Track ลงทะเบียนเข้าออกโรงเรียน C Check สำรวจกลุ่มเสี่ยง Q Quarantine กักตนเองตามแผนเผชิญเหตุ การดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง หนึ่ง สร้างคุณภาพสำนักงานเขตพื้นที่ โรงเรียนวัดหัวคุ้งได้มีการปรับนโยบายและสร้างคุณภาพของสำนักงานในทุกมิติ สอง สร้างศรัทธาพัฒนาโรงเรียน โรงเรียนวัดหัวคุ้งได้มีการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นที่ชื่นชมกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ สาม สร้างนักเรียนเก่ง ดี มีความก้าวหน้า โรงเรียนวัดหัวคุ้งได้สร้างนักเรียนอย่างมีคุณภาพ โดยมีผลการทดสอบ คะแนนโอเน็ต คะแนนเอ็นที สูงกว่าระดับประเทศในทุกกลุ่มสาระวิชา สี่ สร้างจิตอาสาพัฒนาผู้บริหารและบุคลากร ผู้บริหารและบุคลากรโรงเรียนวัดหัวคุ้งได้เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนและหน่วยงานต่างๆ อย่างต่อเนื่อง นโยบายและมาตรการความปลอดภัยของนักเรียน หนึ่ง นักเรียนปลอดภัย มีการดำเนินงานตามมาตรการต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการอย่างเคร่งครัด สอง เตรียมพร้อมช่วยเหลือนักเรียนทันที มีการวางแผนงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีการอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนอย่างทันที แมส แอลกอฮอล์ มีการเตรียมไว้อย่างเหมาะสม สาม สุ่มตรวจ เอ ที เค โรงเรียนวัดหัวคุ้งได้มีการตรวจ เอ ที เค ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน โดยคิดเป็นร้อยละสิบในทุกวันจันทร์ และมีการตรวจให้กับนักเรียนกลุ่มเสี่ยง สี่ ปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุ โรงเรียนวัดหัวคุ้งได้มีการจัดเตรียมแผนเผชิญเหตุสำหรับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สุดท้ายนี้ ทางโรงเรียนวัดหัวคุ้งขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง ที่ให้คำแนะนำและสนับสนุนการบริหารจัดการด้วยดีเสมอมา ขอขอบพระคุณค่ะ